ต้องมีน้ำสลัดนะ
เออมาเออไหนไหนมาแล้วส่งให้ถึงที่
น้ำสลัดรสจัดนิดนึงอะ
ถ้าผักเปล่าๆมันเลย
รสจัดนิดนึง
เดี๋ยวไปกินวาซาบิได้ใช่ไหมอ่ะมันใส่วาซาบินิดหน่อย
ไบไบ เนื้อทอดกินแล้วใช่ไหมเนื้อทอดไม่กินแล้ว
เนื้อทอดไม่กินแล้ว
เนื้อทอดไม่กินแล้ว
ทอดทอดไม่กินแล้ว
โอ้ย
นานๆครั้งใช่ไหม
ไอ้มันจริงเถอะ
แค่เที่ยงพอทานได้สบาย
โอเคบ้านเตียงนะ
ต้ม
โอเค ปูในทันการทำไม่กิน
โอ้ยยอดกิน เค เอฟ ซี เยอะเลย เที่ยงเที่ยงไงหมอตี เที่ยงเที่ยงยังพอทานได้ ไปร้องเพลงดีมากอ่ะ ไปร้องเพลงดีมากคุณพระ วันหลังวันหลังมีงานร้องเพลงไม่ร้องอีกนะอะไรนะ
โอ้เพลงเป่าเจ็บคอแล้วเนี่ย
อู้ร้องดังกว่าเพลงเต่าผู้ชายอีก
ระวังรถค่ะระวังรถค่ะ
โอ๊ยรถจะชนค่ะสัตว์ใหญ่
ลูกไปไหมลูกไปไหม
หายนานแล้วเพิ่งรู้ตัว
พี่ก็บอกให้ลูกได้
อ๋อ
ได้ลูกได้
รูปเลย
พี่เต๋ากลับแล้วเหรอ
ให้ลูกอีกแล้ว
พี่เต๋ากลับแล้วค่ะเอาหมาไปเก็บ
เขาหายไปเลยไงหายไปเลย
ไหน
ไม่ มันไม่ใช่แค่ไฟตะแคงหายไปด้วย
อ๋อนี่ เฮ้ยตะแกรงก็หาย
มันโล่งเลย
อยากถ่าย
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายได้ถ่ายได้แล้วค่ะ
ถ่ายนานแล้วไม่มีใครสังเกต
อย่างนี้มันขายได้ด้วยเหรอ
ไม่คือมัน
ไปไป
มันจะเอาไฟแต่ว่ามันแกะไม่ออก
ไป
เรียงกลางเหมือนโกนหนวดเลยอ่ะ
ไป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 ค่ะ
แนวเลยว่ะเนาะคนเอาเนี่ย
ไปค่ะพี่กัน
แมวเราไปข้างเดียว
พรระวังรถนะไปยืนตรงกลางนั่นน่ะแอบหน่อย รถลงมารถลงมาลงหน่อยค่ะรถรถ
ป้าสตาร์ทรถไปดิ
ฟ้าไม่ได้ครับ
ไม่ใช่เขาจะเอาเย็น
ระวังรถมามาอย่าเพิ่งมา
หายตั้งแต่งาน
วันที่หนึ่งพฤศจิกาพอรู้ flight ไหม flight ไปเชียงใหม่ พอจะรู้ไหม
ไปเชียงใหม่
เออถ้ารู้จะได้จองก่อน
ไปบอกพี่เก๋
ถามให้หน่อยดิถามให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปขึ้นรถได้แล้ว
ไม่ไปบอกก่อน
สงสัยพี่อ้อนทำอะไร